สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้วันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาเฉลยให้ฟังว่าจอ Android ซึ่งเล่นได้ สอง ระบบเนี่ยระบบแรกคือระบบที่ออฟไลน์นะคือไม่มีสัญญาณ Wi-Fi คือไม่ได้แชร์สัญญาณเน็ตให้เขาเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยเขาจะเล่นอะไรได้บ้างนะน้องๆหลายคนสงสัยว่าจอ Android เนี่ยถ้าเราไม่เล่นเป็น Android เนี่ยมันจะเล่นอะไรได้บ้างลุงอ้วนเลยจะมาแนะมาเฉลยให้ฟังวันนี้ว่าจอ Android ถ้าเราไม่แชร์สัญญาณให้เขาเนี่ยตัวเขาจะเล่นอะไรได้บ้างเออลุงอ้วนมาเฉลยให้ฟังวันนี้อ่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าจอ Android เนี่ยมันเล่นได้สองระบบ ระบบแรกคือเหมือนวิทยุเดิมที่เราเคยมีที่เราเคยใช้กันนะ อันที่สองคือมันเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งหรือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะตัวจอเนี่ยมันเล่นได้สองระบบ มันเล่นได้สองระบบยังไงอ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูว่าเขาเล่นได้ยังไง ระบบแรกคือเขาจะเหมือนเดิมเลยคือมีวิทยุเห็นไหม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นี่ นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง เอ เอ็ม นะอันนี้เราไม่ต้องแชร์ hotspot อันนี้ฟังได้เลย หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเราต้องแชร์สัญญาณ hotspot ให้มันตลอดแล้วมันก็กินเน็ตเออบางคนเข้าใจอย่างนั้น ว่าซื้อจอ Android มาเนี่ยเราต้องเสียค่าเน็ตให้เขาตลอดด้วย วันนี้ลุงอ้วนเลยมาเฉลยให้ฟังว่าจอ Android เนี่ยเราไม่ใช้ออนไลน์ก็ไม่ต้องเสียเสียค่าเน็ตให้เขาเราก็ฟังเหมือนวิทยุปกติของเราอ่ะ วิทยุเล่นได้ นะอันที่สองเนี่ยเดี๋ยวลุงอ้วนจะอธิบายให้ฟัง อันที่สองเนี่ยเป็น ยู เอส บี หรือแฟลชไดรฟ์ นะทุกวันนี้ โลกมันพัฒนาไปแล้วนะ เขาเปลี่ยนจาก ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี เนี่ย มาเป็นแฟลชไดรฟ์คือเพลงเขาจะเอามาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์หมดจอ Android เขาถึงไม่มีแผ่น ซี ดี แล้วเออเขาเลยต้องเอาหนัง เอาเพลงมาลงในแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ คือจอของเขาเองเนี่ยเล่นได้ทั้งไฟล์หนังและไฟล์เพลง เล่นยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนจะพาไปเปิดให้ดู <laughs> ก็ เห็นไหม เพลงเพลงก็คือเพลงจากแฟลชไดรฟ์นี่นะ อ่ะ วิดีโอ ก็ เอ็ม พี สี่ ลงที่มันมีภาพลงในแฟลชไดรฟ์นี่แหละ อ่ะแทนแผ่น ดี วี ดี นะ ส่วนเพลงก็แทน เอ็ม พี สาม นะ นะอันนี้ เพลงหรือวิดีโอนะ อ่ะต่อไปคือบลูทูธ นี่บลูทูธ นี่ นะเราจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์เนี่ยผ่านเข้าไปในเครื่องได้เลยนะคือระบบบลูทูธ นะน้องๆหลายคนคงรู้จักอยู่แล้วเรื่องบลูทูธ อันนี้ไม่ต้องแชร์สัญญาณ ไม่ต้องเสียค่าเน็ตสามารถเปิดได้เลยมีลุงอ้วนทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งมีวิทยุ นะ มีเพลง มีวิดีโอ มีบลูทูธ ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ฟังเพลง นะสำหรับบลูทูธ อ่า ก็ใช้ได้ครบเหมือนเหมือนเดิมปกติอ่าส่วนอีกระบบหนึ่งคือระบบออนไลน์น้องๆหลายคนสงสัยอ่าส่วนระบบออนไลน์เนี่ยระบบออนไลน์เนี่ยเราต้องมีสัญญาณเน็ตให้เขานะ สัญญาณเน็ตหมายความว่าเราต้องแชร์ hotspot ให้เขา อ่าตัวเขาจะเปลี่ยนจากจอไปเป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นโทรศัพท์ให้เราอ่ะเราก็แชร์สัญญาณอ่ะลุงอ้วนเปิดสัญญาณก่อน นะ อ่าส่วนของจอ Android เนี่ย พอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บ อ่าส่วนที่เขาจะเล่นได้ก็คือ YouTube นะเปิด YouTube ได้เลย อ่ะสามารถเปิด YouTube ได้เลยในกรณีที่เขามีสัญญาณ Wi-Fi แล้วสัญญาณเน็ตแล้วเนี่ยเขาจะเปิด YouTube ได้เลยอ่ะออกไป แผนที่นำทาง Google Map นี่ อันนี้ก็เล่นได้ เออถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ เออเล่นได้อันนี้เล่นได้ ทีวีออนไลน์ อ่ะเล่นได้ นี่ เอออันนี้เป็นระบบทีวีออนไลน์สามารถดูออนไลน์ได้เลย อ่ะ อ่ะออกไป นะที่เห็นชัดๆก็จะมี YouTube Google Map ทีวีออนไลน์ นะมี Netflix เออนะสำหรับคนที่ชอบดูหนังมี Netflix นะ แล้วก็มี Google มี Chrome นะ อ่าในกรณีที่คนที่เขาชอบฟังวิทยุเนี่ยออกต่างจังหวัดเนี่ยก็ฟังวิทยุออนไลน์ได้โดยน้องๆเข้าตรง Play Store เนี่ยแล้วเข้าไปโหลดวิทยุออนไลน์ได้ นะอันนี้คือจอ Android ที่เล่นได้สองระบบนะโอเคลุงอ้วนมาเฉลยให้ฟังว่าจอ Android ที่เขาฮิตฮิตกันที่นิยมกันเนี่ยเขาเล่นอะไรได้บ้างในกรณีที่ไม่แชร์ Wi-Fi เขาเล่นอะไรได้บ้างในกรณีที่มีสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเล่นอะไรได้บ้างนะลุงอ้วนมาอธิบายมาเฉลยให้ฟังอ่ะ โอเค เรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเผื่อลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ